เต้นนะติล่ะเต้นนะติล่ะ เออ
ภาพแห่งความประทับใจนะครับมิตรภาพดีๆมีต่อกันเสมอเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับคลิปนี้นะครับพ่อเอกนะครับ เปิดเผยความลับนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่เขามาติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งยังบ่รู้นะครับ สิ่งที่พ่อเอกพูดต่อหน้าผู้บริหาร ของเสียงวิหคนะครับทั้งสองคนนะครับพี่น้อง อยากให้ได้ยินอยากให้ได้ฟังไปนำกันพี่น้องครับรวมถึงนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศวินาทีอุ๋งอิ๋งนะครับ เข้าหลังเวทีเสียงวิหคไปเจอผู้ใดแน่นะครับพี่น้องทุกคนตื่นเต้นเบิดนะครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิงหมอลำนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี เราหญิงสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำบ่ว่าสิเป็นทางเพจหรือนะครับทาง YouTube นะครับขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้นะครับมาเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องกราบขออนุญาตและขอบคุณนะครับ ทางด้านช่องพ่อเอกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมได้หยิบคลิปของเพิ่นมาเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ในคลิปของเฮานะครับพี่น้องครับเว้าไปนำเบิ่งคลิปไปพร้อมเนาะพี่น้อง อืม ซึ่งหลังจากที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงเสร็จเมื่อวานเนาะ เพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมไปยาม ไปเซอร์ไพรส์ หลังเวทีนะครับคณะเสียงวิหคซึ่งทำการแสดงใกล้ๆกันก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนอีหลาจะไปนะครับ น้องอาอายกับมาหาพี่ถึงหลังเวทีแล้วพี่น้องครับเพราะฉะนั้นครับ ในเมื่อเวทีมันใกล้กันระหว่างเดินทางกลับที่พักเนาะเพิ่นก็มีโอกาสได้แวะได้เยี่ยมหากันพี่น้อง พร้อมถึงนะครับคลิปหน้าพี่น้องครับติดตามเบิงหรือนะครับเข้าไปเบิงก่อนก็ได้นะพี่น้องนะ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับไปให้กำลังใจ คณะเสียงวิหคหน้าเวทีพี่น้องครับแต่คลิปนี้ เบื้องหลังเวทีสกอนพี่น้องครับทุกคนนะครับบัวสิเป็นนางเอกเนาะ แพทธิดานะครับ บอสนกบอสโนตื่นเต้นเบิดสู่สุคนพี่น้องครับ น้องอ๊ะอายนะจากที่เราเห็นนะครับ ลิงน้อยตัวหนึ่งกระโดดโลดเต้นแม่นว่าเจอหน้าพี่อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง เรียบร้อยเขินพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตาสั่งครับพี่น้องครับอืมผมเบิ่งผมก็ยิ้มตามนะครับนี่นะครับมิตรภาพสวยงามอ๊ะอายนะครับ อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าน้องคือมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ ก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งนะครับก็เกือบได้ไปอยู่กับเสียงวิหคแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ด้วยเหตุอันใดนะครับ บุญพาวาสนาทรงได้นำพามาให้พบพ้อมาให้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอาอาย ก็ได้พกบินบินไปอยู่กับเสียงวิหคพี่น้องครับสลับกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นไปในทางที่ดีอุ๋งอิ๋งก็มีชื่อเสียงขึ้นดังขึ้น จนมาเท่าทุกมื้อนี้น้องอ๊ะอายก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องมีแต่คนฮักคนหอมเนาะสังเกตเห็นอีหยังในสองคนนี่บ่คลิปนี้พี่น้องครับ สิ่งที่ผมเห็นเนาะพี่น้อง ความอ่อนน้อมถ่อมตนความนอบน้อมของเด็กน้อยสองคนนี้เจ้าสังเกตเบิ่งดีๆถึงจะกระโดกกระเดกนะครับ แต่ถึงเวลานะครับมือใหม่อ่อนครับสองคนนี้ถ่ายรูปทุกช็อตเจ้าสังเกตเบิ่งเด้อบ่ว่าสิถ่ายรูปกับไผกะยานะครับน้องสองคนนี้สิเฮ็ดคือกันคือยกมือไหว้นะครับเท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมเบิ่งถ่ายรูปทุกช็อตบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่ถ่ายนำนะครับเด็กน้อยสองคนนี้ยกมือไหว้ทุกครั้งนี่นะครับความอ่อนน้อมที่เขามีต่อผู้ใหญ่แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้พรเอียงกับน้องอาอายแน่พี่น้องผู้ใดได้ยินนะครับแสดงความคิดเห็นมาบอกผมไม่ได้ผมบ่ได้ยินอันนี้บอกดีแต่มีช็อตหนึ่งนะครับที่น้องอาอายพนมมือพนมมือเหมือนกับว่ารับพรเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ผมบ่ได้ยินว่าอุ๋งอิ๋งเว้าอีหยังพี่น้องได้ยินบ่ลองฟังเบิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่น้องนะเอาผมบ่เว้าอีหยังหลายไปกว่านี้นั่นแหละคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปชมไปเบิ่งบรรยากาศกันดีกว่าพี่น้องครับเห็นแล้วตื้นตันใจมิตรภาพดีๆความอบอุ่นของชาวคณะหมอลำต่างๆเนาะพี่น้องทุกมื้อนี้มันเปิดกว้างนะครับเอื้อเฟื้อกันนะครับพี่น้องครับฮักทั้งสองวงครับให้กำลังใจทั้งสองวงนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน อ้าวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
เต้นนะติล่ะเต้นนะติล่ะ เออ
ไม่ต้องสนลูกไม่ต้องสนเอาเลย แป๊บเดียวที่สูงทำกันแล้ว เดี๋ยวกันท่านเลยเดี๋ยวกันท่านเลย
สวัสดีครับ
แต่รับที่แต่ละบูชาเดี๋ยวแบบ ไอ้ไอ้ไอ้ดูแล้ว
สวัสดีครับ แต่ก่อนแต่ก่อนจำได้บ่ครับที่เว้ยเคยมาสิมาอยู่นำ ตอนก่อนสิมาอยู่สาวหน่อยนะที่ทักไปหาน่ะ แม่น นี่ล่ะมันทักหาเตรียมเตรียมมาสิไปส่งไปอยู่นำแหละที่แรก
โอ้ยดีละละได้ไปยุทธพอโจ มันไม่อยู่ดี
ครับ
ลำบากแค่ไหน
แต่ก่อนอุ๋งอิ๋งทักมาเด้ว่าสิมาอยู่นำน่ะจำได้บ่ ตอนอยู่สาวหน่อยน่ะ เตรียมตัวสิมาส่งแล้วเด้มันน่ะ ตอนนั้น
ไปรายการ เดินสาย รับงานรีวิว เพิ่งไปรับทีหลังมือละสามสี่งาน อันนี้เขาจิบจิบมือละงานจิบ
เกิดเบิ่งคลิปอยู่เกิดเบิ่งคลิปเวลาตลอดอยู่ มันนี่หลีเลย
เรื่องหนึ่ง เราแมงรอบก็บอก ไปเบิ้งก็บอก
เอาไปเยอะจ้ะ
ไปเรียนไปเบิ้งไปพักผ่อน
เดี๋ยว พาไปให้กำลังใจทีมงาน